สวัสดีครับช่องเป้งโทนพระเครื่องนะครับดูพระง่ายๆนะครับแบบช่องเป้งโทนพระเครื่องนะครับเหรียญนี้นะครับเขาเรียกว่าเหรียญหลวงพ่อทองอยู่วัดใหม่หนองพะองรุ่นแรกบล็อกสุทธิการนะครับ เหรียญรุ่นนี้มีทองแดงรมดำทองแดงผิวไฟแล้วก็ทองแดงชุบนิกเกิลนะครับทองแดงผิวไฟจะนิยมสุดนะครับแล้วก็ลองลงมานะครับบล็อกแรกเนี่ยคำว่าสุทธิการรอเรือจะต้องไม่มีสระอีถ้าเป็นสุทธิการีอาจจะเป็นบล็อก2นะครับพลิกหลังมานะครับเรามาดูเก๊แท้กันนะครับดูที่ลักษณะ นะครับด้าน ตรงนี้ครับมีรอยปิ้นนะข้างมุมห่วงเนี่ยนะครับมีรอยปิ้นทุกเนื้อนะครับทุกเนื้อมีเหมือนกันดูได้เหมือนกันทุกเนื้อแล้วก็มาดูพลิกหลังนะครับพลิกข้างพลิกข้างลักษณะการตัดเหรียญนะครับแทบจะไม่เห็นฟันเลยไหมนะครับแบบนี้ ปัจจุบันนะครับ เหรียญนี้ปลอมไม่ดีนะครับแล้วก็เหรียญแท้ดูง่ายนะครับ